สวัสดีครับ ก็หายไปนานเลย ก็เลยแบบว่า ว่างๆ อัพคลิปซะหน่อย เดี๋ยวช่องมันร้างนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีตัว sotac ngal นะครับ จริงๆตัวนี้ผมได้มือสองมาพักหนึ่งแล้วแหละ เป็นตัวสีทรายเลเซอร์แดงนะครับ แต่พอดีว่าด้วยความมือบอน ผมก็เอาไปพ่นสีซะ สีเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวนี้เลย สีมันจะสีทรายแบบไอตัวปรับตัวนี้อันนี้ดูด้านล่างก่อนนี่ สีเดิมจะเป็นตัวสีนี้ ผมก็มือบอนไปพ่นสีทรายทำเป็นแบบ เป็นพวกสีน้ำตาลนั่นเป็นตัว two-tone ให้มันตัดกันกับไอตัวปรับไอพวกฝาปิดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโดยรวมก็คือ Sotac ก็จะให้กล่องมาแบบนี้ อันนี้เป็นปกติมาตรฐานของ Sotac เขานะครับ ก็ในกล่องก็จะมีตัวหางหนู แล้วก็ไอตัวตีนตุ๊กแกนะครับ แปะหางหนู ซึ่งมันแปะไม่เคยอยู่สักยี่ห้อหรอก จากที่ผมลองๆมานะ ส่วนสวิตช์ของ Sotac เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนยี่ห้อที่อื่นที่เขาทำที่เป็นเหมือนแจ็คเงินๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมว่ามันก็เท่ดี ประมาณนี้นะครับ ทางหนูไม่ได้มี marking อะไรนะครับ ตัวพูดถึงตัว body ของ NGAL ตัวนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นทำเป็นแบบเป็นพลาสติก2ชั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก FMA อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมีกระจกใสๆมาปิด แต่ Sotac ไม่มีนะครับ ก็จะมีกระจกปิดตัวเลเซอร์ IR ตัวนี้ ส่วนตัวเลเซอร์แดงก็คือเป็นแผ่นใสธรรมดา รูๆนี่ผมเอาสีดำมาแต้มนะครับ ไม่มีอะไรตกแต่งเฉยหมุนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นแบบน็อตที่ขันออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉาย ส่วนของไอตัวฝาฟิลเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกใสธรรมดานะครับ ไม่ได้มีฟิลเตอร์อะไร แต่ที่ผมชอบก็คือเขาทำเป็นเหมือนแบบมันเป็นยางอะมันเป็นยางใช่ไหมครับ สายตัวนี้เป็นยาง แล้วก็ให้ตัวฝาเนี่ยก็เป็นยางเป็นวัสดุที่เขาทำมันเป็นชิ้นเดียวกันเลย ประมาณนี้ ปุ่มกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับโหมด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับความสว่างไฟฉายนะครับ ตัวนี้เขาจะมีลูกบอลเป็นเหมือนบอลเอาไว้ล็อก step ล็อกระดับ เพราะว่าตัวผมเคยมีของ FMA เนี่ยมันจะไม่มีบอลปรับระดับตัวนี้ก็คือมันจะหมุนได้เลย ตัวนี้ก็จะมี step ผมว่าก็เท่ดี มันแน่นดีนะครับ ตัวฝาปิดเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มียางกันหลุด ด้านใต้ก็ ตัวล็อกก็เป็นน็อต ทั่วไปนะครับ ส่วนที่มันไม่เหมือนของ FMA ก็คือ เกลียวตัวเมียฝั่งเนี้ยเขาจะเป็น เหล็กเหมือนกันนะครับ เหล็กฝังเข้าไปในเนื้อพลาสติก แต่ส่วนของ FMA ที่ผมเคยเล่นน่ะ เขาจะเป็นการเหมือนฝังคล้ายๆสปริงตัวหนอนเล็กๆครับ เข้าไปในพลาสติก ซึ่งผมเคยขันจนสปริงตัวนั้นน่ะ มันรูดออกมาแล้วทำให้น็อตตัวนี้มันรูดไปเลย แต่ของ Sotac ก็ทำเป็นเหล็กฝังเข้าไปนะครับ ก็จะ มั่นใจขึ้นเวลาเราขันแน่นๆนะครับ สติกเกอร์ก็จะประมาณนี้ สติกเกอร์เป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นน็อต3ตัวที่ขันออกได้ ซึ่งถ้าเป็นของพวก FMA อ่ะ เขาจะเหมือนหยอด อะไรแข็งๆไว้ ซึ่งไม่ให้เราแกะ เราจะแกะไม่ได้นะครับ เราจะต้อง เหมือนแบบขูดเอาตัวนั้นออกก่อน แต่ของ Sotac นี่ออกได้เลย แล้วก็อีกส่วนที่ผมชอบก็คือ ตัว body กับฝาด้านหน้าเนี่ย เขาจะคั่นด้วยยาง ที่เป็นยางสีน้ำตาล ซึ่งผม มองว่ามันทำใกล้เคียงกับของจริง ของจริงก็จะมีอียางเส้นนี้เหมือนกันนะครับ ที่จะ มันจะมียางเป็นเหมือนแบบ ปะเก็นตัวนี้ครับ ซึ่งในบางยี่ห้อก็จะไม่มี ตัวนี้มันก็จะแบบว่าขาด detail ส่วนนี้ไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญ ก็คือเป็นแบบประเด็นสำคัญก็คือ พวก marking เขาเป็นร่องลึก ซึ่ง คือผมก็ search Google ดูที่เป็นของจริง เขาเป็นเหมือนแบบเป็นปั๊มนูนขึ้นมา ยี่ห้ออื่นที่เป็นของก๊อปเขาก็ปั๊มนูนนะครับ มี Sotac เนี่ย ทำเป็นร่อง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมต้องทำเป็นร่อง จริงๆถ้ามองข้ามตัวนี้ไปได้ก็โอเคครับ ถ้าใครอยากให้มันสมจริงก็ไปซื้อยี่ห้ออื่นที่มันเป็นนูน ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มีไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็ หมุดปิดตัวแจ็คของเรา ประมาณนี้ครับ จะมีแล้วก็มีน็อตล็อกฟังก์ชันตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินแล้วก็ย้ายมานี่ อันนี้มาตรฐานทั่วไป ฟังก์ชันการทำงานนะครับ 0 0ก็คือไม่ติด ผมเปิดดูก่อน 0ไม่ติดนะครับ AL ตัวนี้เป็นเลเซอร์แดงนะครับ แล้วก็ AH A จะเป็นเลเซอร์กับไฟฉายนะครับ ติดพร้อมกัน ขยับขึ้นมา AL ตัวนี้เป็น ไฟฉายกดปล่อยนะครับ กดค้างแล้วปล่อยดับ DL ตัวนี้ ไฟฉายกด ติดแล้วก็ปิด แล้วก็ติดแล้วก็ปิดนะครับ ถัดมา AH A จะเป็นไฟฉายกระพริบนะครับ แล้วก็ I H อ๋อ เป็น IR IR ขออภัยครับ เห็นไหมเนาะนี่ IR AH แล้วก็ DH ตัวนี้ก็เป็น IR เหมือนกัน น่าจะเป็นต่างกันยังไงผมไม่แน่ใจ รู้แค่เป็น IR ทั้งคู่นะครับ สองฟังก์ชันนี้ ไม่มีใน Vision ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ sotac ngal ส่วนตัวผมว่างานก็สวยรองลงมาจาก FMA เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะ แล้วก็จะมีสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ Axon ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม น่าจะอ่านว่า Axon นี่แหละครับ AXON ตัวนี้เป็นของ sotac นะครับ ก็คือ สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้เลย แจ็คก็จะเป็นแจ็คที่ตามรูปประมาณนี้ อีกฝั่งนึงจะเป็นของไฟฉายชั่วไฟหรือมอดไลท์นะครับ ใช้ได้เลย ก็ทั่วไปครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ แล้วก็ตัวปุ่มนี้จะเป็นของไฟฉายนะครับ สวิตช์ของ sotac เองเนี่ย ผมมองว่าเขาทำมาค่อนข้างสวยเลย แต่มันจะมีจุดที่มันแบบอาจจะไม่ได้เหมือนของจริงนะครับ ของจริงก็คืออีรูเนี่ย เขาจะเอาไว้ มันจะมีฝาปิด เขาจะเอาไว้ขันสกรูเพื่อใส่กับราง M-LOK โดยการเราจะถอดไอ้ตัวสองข้างนี้ออก แล้วก็ตัวเนี้ยขันสกรูลงไปยึดกับราง M-LOK ได้ แต่ sotac นี้ไม่ได้ทำจุดนั้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวร้อยรูอันเนี้ย คือหมายของจริงเขาเอาไว้ร้อยรู cable tie นะครับ เพื่อให้แบบว่าเก็บสายไฟได้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เอา cable tie รัด แต่งาน sotac มันทำไม่ได้นะครับ ก็คือมันเป็นรูเฉยๆแต่มันร้อยไม่ได้จริงนะครับ อันนี้ผมลองดูแล้ว ประมาณนี้นะครับ ตัวสวิตช์นี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับประมาณแบบ800มั้งผมจำไม่ผิดก็เกือบเกือบพันนะครับ เฉพาะสวิตช์นะ ส่วนของอันนี้ผมได้มือสองมา ผมไม่แน่ใจว่ามือหนึ่งเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะพันไปปลายๆเกือบสอง ประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งงานสำหรับผู้ที่กำลังสนใจตัว NGAL นะครับ sotac ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจแล้วก็ทำมาได้ก็โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆแต่คุณภาพผมถือว่าใช้ได้เลย คุณภาพสมราคานะครับ เลเซอร์ตั้งได้นะครับ ขันน็อต2ตัวนี้ 2ตัวนี้เป็น dummy นะครับ ขันไปไม่มีอะไร ประมาณนี้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเลยให้ดู นี่มันจะมีไฟเขียวขึ้นเวลาเรากด ประมาณนี้นะครับ ไฟเขียวบอกสถานะ ที่เหลือก็ทั่วไปไม่ได้มีอะไร ประมาณนี้ครับ ก็ไว้เป็นหนึ่งคลิปไว้ ให้พิจารณากันสำหรับคนที่กำลังสนใจตัวนี้ หรือเล็งๆที่จะซื้อตัวนี้อยู่นะครับ ก็หลังจากนี้ผมจะทยอยถ่ายคลิปใหม่เหมือนเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบขี้เกียจไปช่วงนึงแล้วก็บีบีกันผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่ได้ไปวิ่งเล่นในสนามแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาสะสมเล่นๆเฉยๆ ซื้อมาสนองความอยาก ก็พยายามจะหาอะไรมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม